ปัดปลายเท้าขนานกันเอาปลายเท้า ยืดก้นไปด้านหลัง ดึงดึงดึงดีมากคู่นี้ดีมากอ่าอ่าอะไร คู่นั้นอะไร อ่าโอเค อ่าเปลี่ยนค่ะสลับข้าง สลับเอาแขนนี้อยู่ข้างล่างบ้าง อ่าไหล่สบายสบายพร้อมแล้วลงเลยจ้ะ ไหวไหม สลับด้าน โอเคดึง อ่าให้รู้สึกว่า หัวไหล่หัวไหล่มันคลายออก อ่าเปลี่ยนเสร็จแล้วขึ้น โอเค ดีมาก อ่ะคราวนี้ วันนี้เราจะฝึกโดยการมีเพื่อนเขาเรียก partner โยคะนะคะสิ่งที่สำคัญเราก็คือเราต้องเชื่อมั่นในตัวเพื่อน เราต้องเหมือนเราฝากชีวิตไว้กับเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจในตัวเพื่อนทีนี้เดี๋ยววีจะให้ลอง <laughs> พี่เมายังไม่รู้ว่าพี่เมายังไม่รู้วันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันคือก็ยังไม่รู้ว่าว่าเราจะได้เรียนอะไรบ้างวันนี้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเคยน่าจะเคยเล่นอ่ะเอาใครดีเอาวาเนซ่าละกัน วาเนซ่ามายืนตรงกลาง ทำตัวให้แข็งที่สุดทำตัวเหมือน plank ทำนิ่งนิ่งที่สุดนิ่งที่สุดนิ่งที่สุดอ่ะเคยเห็นใช่ไหม วาเนซ่าหลับตาเกรงไว้มั่นใจในพี่มั่นใจในพี่เหมานะคะคนนึงอยู่ข้างหลัง เวลาเพื่อนเอนตัวมาเราจะผลักตรงนี้เอาตรงนี้นะอย่าไปดันตรงอื่นนะคะข้างหน้า ข้างหน้าเอาแค่ตรงนี้นะคะ อย่าไปโดนตรงอื่นนะเอาตรงนี้นะโอเคเกรงขานะคะอ่าพร้อมนะคะคนที่ช่วยถ้ายืนขาคู่แบบนี้แล้วมันมันไม่มีแรงเราถอย step ขาไป ขาหนึ่งข้างหลัง เราต้องมั่นใจด้วยเราต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะคะอ่ะมาริซ่า
พี่เคยเล่นในคลาสการแสดง
<laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกเท้าชิดเท้าชิดเดี๋ยวพี่เมาส์มารับตรงนี้เลยอ่ะ เกรงขา step เท้านะอ่ะไป พี่เมา พี่เมามาใกล้ๆก็ได้ค่ะน้องจะได้อ่าโอเคอ่านิดเดียวพออ่ามาข้างหลังเกรงขา
หนูต้องขยับตัวไหม
ไม่ต้องหนูเป็นแบบแข็งๆเลย
ยึดตัว หนูทำแข็งแข็งทำแบบ
หนูทำตัวแข็งๆเลย
อ่าโอเคไป
อืม
อึ๊บนั่นละ
แล้วตัวมันจะเบา
ฮึบ
เออ ใช่ ไม่ออกมันจะง่าย
อ่าโอเคเริ่มได้
แต่ของพี่ในคลาสการแสดงจะเลื่อนเอง
พอ ดีมากเก่งมากอ่ะขอประมือ ตื่นเต้นใช่ไหมตอนแรกมันแบบ เราจะกลัวเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจคนที่อยู่ข้างหน้าต้องมั่นใจเพราะว่าเพื่อนอาจจะกังวลอยู่นะคะคนที่ทำอยู่ตรงกลาง เกรงมากที่สุดมันได้ work กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อหลังเราด้วยขมแมวท้อง โอเคไปคราวนี้คู่สาม ใส่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราจะมี
ไซส์ใกล้ๆกัน
ใกล้ใกล้ๆกัน
อ่ะ
ทำไมไม่มีใครไปทางนู้นเลย
<laughs> โธ่ เอามาสิใครเอามาน้องมาก็ได้น้องมา
มีใครใกล้โบกับพี่ พี่ยุ้ยไหม
เอาโอเค อ่ะพี่ปัดมานี่ เนซ่าอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะอ่า
ไม่ใช่วันนี้ก็ได้มา
เนี่ย
ได้ อ่ะครบละสาม
ฮะพอพอได้อยู่
ตัวตัวเท่ากัน
ใครก่อน
ตัวเท่ากัน
เนี่ยปัดอยู่ตรงกลาง
ใครก่อนคนแรก
เออ
ใครก่อน
หนูได้หนูทำไปแล้วได้
อ่ะได้ได้ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ ยังไงหันหน้าหัน
อย่าไกลมากเกรงขา
เฮ้ยหันจริงๆหันข้างก็ได้
หลับตาไว้จะได้ไม่กลัว
คุณบี
ฮะ
ปัดบอกว่าหันข้างได้ไหมแต่มันเป็นเป็นแบบ TikTok นี้ไง
ติ๊กตอก
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวสิเอาก่อนทีละ step
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอออย่างนี้
เอาทีละ step ทีละ step ขมแมวท้องนะตัวแข็งแข็งหลับตา หายใจเข้าไปข้างหน้าก่อน โอเคเก่งมาก
เออ
เก่งเก่งเก่งกว่านี้เก่งกว่านี้เก่งกว่านี้
ช้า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 ๆไม่ต้อง
ตัวเองจินต้องจินต้องเก่ง เฮ้ย จิน
ไม่กลัวน้องเขาไม่ไหว
นี่ไงหนูใส่ยืนอยู่ที่ mat
ไหวไหวไหวต้องเชื่อใจเขา
หนูยืนใน mat ได้ปะ
โอเค โอเค
หนูยืนใน mat
นะเชื่อใจนะ เชื่อใจนะอ่ะมา อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
ขาหลังยันไว้นะคะ
เฮ้ยนี่รักนี่รักเพื่อนกันว่าทำไมดูเกี่ยงกันเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาหนู เดี๋ยวโบนัสโบนัสอย่าไปแต่ข้างบนไปทั้งตัว อ่าไปทั้งตัวไม่ต้องเราต้องเชื่อใจวาเนซ่าเนี่ยไม่ได้ไปไม่ได้ไปทั้งตัวเลยล้มไปทั้งตัวแบบนี้เลย
โอเค แรงขึ้น พี่แอมผลักแรงๆเลยผลักแรงๆเลย โอเค อ่ะพอเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่
แต่ว่าตอนนี้โบนัสโบนัสเก่งไม่ทั้งตัวพอโบนัสจะเก่งแค่นี้เพราะโบนัสกลัวว่ามันจะล้มไป
เปลี่ยน อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โบนัสต้องเก่งแบบว่าทั้งทั้งแขนทั้งทั้งตัวไปเลยคือทิ้งลงไปเลยทิ้งไปข้างหน้าทิ้งไปข้างหลังเลย
ทั้ง ยืดนะเกร็ง
ลองดู เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนพี่ยุ้ยพี่ยุ้ย
แมวท้องแล้วให้รู้สึกว่าเราตัวนิ่งที่สุดวันนี้ตั้งตั้งใจ
พร้อมนะ
ใครใครจะแกล้งพี่ป่ะ
มากอ่ะไป ใครมาก่อนอ่ะว่า
หนูแกล้งเพราะพี่ไม่ยอมบอกหนูเมื่อวานหล่อเล่นหล่อเล่น
ไม่มีน้ำหนัก
ขึ้นมาสูงนิดนึง
ปล่อยตัวเก่งขานะ
เออ ใช่ใช่ เอาเลย
ดีมาก
เอาเลย
เอาเลยยุ้ย
เอาปัดสู้
พี่โบผลักเลย
เอาบท
อ่ะโบบะ เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เออนั่นแหละ ระวังนะ save เพื่อนด้วยนะคะ อ่าโอเค เปลี่ยนได้
เก่งอ่ะ
จิก
จิกอ่ะจิกขาอ่ะ
เท้าเท้าไม่ต้องจิกนะ
ขา เท้าจิกมากเลยอ่ะ
นิ้วเท้าไม่ต้องเก่ง
เฮ้ย
ให้เก่งท้องไม่ได้เก่งนิ้วเท้าอ่ะไปเลย
เชื่อใจเพื่อนดิ เชื่อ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 ใจเพื่อน เชื่อใจเพื่อน
ครูอ้อมนิ้วเท้าไม่ต้องจิกนะครูอ้อมนะ นิ้วเท้าสบายสบายเออเอานะ
หนูไม่ต้องกลัว
เอาไปทั้งตัวเลยลูกสะโพกไปด้วยเออสะโพกไปด้วย
แรงเยอะเสียวมากเสียวมาก กลัวมากกลัวมาก
น่าละ
โอ้ย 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 แต่มันก็จริงๆนะพอหลับตาแล้วเราไม่รู้ว่าแบบว่า
เรา ใช่เราไม่เห็นไงเราไม่เห็นแล้วก็จะแบบแต่ถ้าพอเห็นปุ๊บมันจะแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย โอ้ย
อ่าพอ
ตื่นแต้ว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 
อ่าคราวนี้ หน้าท้องต่อเนื่องหน้าท้องต่อเนื่องอ่าฟัง
อ่ะฟัง
นอน
เนาะ ท่าอะไรเนี่ย ไหนบอกว่าให้มาฝึกโยคะแบบว่าฝึกโยคะอ่ะ
เราเป็นผู้หญิงเราจะต้องแบบว่าเราอยากได้หุ่นแบบนี้เนาะ
อ่า
เราอาจจะอยากได้ที่ท้องแข็งแรงอันนี้เราทำเองมันอาจจะเจ็บทรมานแล้วก็จะมีเพื่อนช่วยนะคะ
อ๋อคุณ
โอเคไหมคะ <laughs> คนที่ช่วยเราก็จะคู่เดิมนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าคุณแอมไม่ไหวเพราะมันต้องใช้แรงหน้าท้องเดี๋ยวพักก่อนได้นะคะอันนี้ใช้ท้องแน่ๆเรามายืนข้างๆจับนะคะ ยกขาขึ้นโอเค เมื่อกี้เลยเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราผลักเพื่อนทีนี้เราผลักขาเพื่อนบ้างดูคนช่วยขาไม่ตรงเนาะงอเข่าดันแล้วขึ้น ผลักแรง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 เพื่อนจะได้มีแรง <laughs> หายใจเข้าหายใจออกตลอด ฮึบอ่าดูหลังพยายามกดหลังแฟลตราบลงไปอย่าให้หลังแอน โอเคเก่งมากค่ะนักเรียนโอเคค่ะอ่าใครเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเรามา ก็กอดเข่าให้เพื่อนกอดเข่าแล้วเรากดช่วงของขาลงแล้วช่วยเพื่อนนวดนิดนึงนิดนึงนิดนึงสบายสบาย แรงเบาๆนะอย่าโถมน้ำหนักไปทั้งตัวนะจ๊ะอ่าโอเคคู่เดิมค่ะ แว่นไหวไหม
พี่วิก่อนไหม
ลองทำให้ทำปอจูอย่างเดียวนะ
พี่วิก่อน
ไซส์ใกล้กันนะ
สายใกล้กันนะ
เอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเอามามา
เออใช่
เพราะอยู่อันนู้นมันติดไอ้นี่
เดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมกันเพราะว่าเราจะได้ไม่โกง
โอเคพี่ ต้องผลักใช่ไหม ใช่
อ่าเอามารอก่อนยกขึ้นมารอก่อน
ขึ้นมารอก่อนขึ้นมารอก่อน เออขึ้นมารออ่าย่อเข่า
จงยกข้อศอกขึ้นข้อศอกชี้ขึ้นหาเพดานข้อศอกชี้ขึ้นฮึบโอเค
อ่าใช่
หลังกดลงนะคะ
ได้ได้ อ่ามันจะได้มี
คนที่ช่วยคนที่ช่วยงอเข่ายืดก้นไปด้านหลังโอเคจะได้มีคนที่ช่วยเขม่าท้องด้วยนะคะโอเคพร้อมผลักขาเพื่อนลงมา
เข่านิดนึง อ่า ผลักขาเพื่อน
แล้วนับไปพร้อมกันยี่สิบนะขาไม่แตะพื้น
ขาไม่ตกพื้นขาไม่ตกพื้น ขาไม่แตะพื้น
แรงแรง แรงอีกโบนัสแรงอีกแรงอีก
สมมติเราปึ๊บ
แรงอีก แรงอีกขึ้นเลยขึ้นเลยขาไม่ติดพื้นนะ
พี่
ไป แรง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 ไม่ต้องจับผลักเลยผลักเลยอ่ะพี่แอนผลักเลย
ยังไงพี่ยุ้ย
แรงอีกแรงอีกแรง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 อีกแรงอย่าจับอย่าจับอย่าจับผลักเลยผลักเลย
อีกนิดเดียวพี่ ไหวไหม พักก่อนพักก่อน
ไปเอออ่ะอีกสิบอีกสิบ เก้า แปด